น้ำเลย <laughs> น้ำย่อยเลยเห็นบ่ สวัสดีครับบ่าวใจพากินมาแล้วครับ มื้อนี้สิได้อิหยังมาสู่พี่น้องกินมาเบิ่งนำกันนะครับเนาะ นี่ครับ หมากนัด บ้านเฮาเอิ้นบักนัดเนาะครับเนาะ หรือว่าเพิ่นว่าสับปะรดนะครับ เป็นสับปะรด ภูแลเนาะครับสับปะรดภูแลนะครับ บ่าวใจก็บ่ เคยได้กินดอกเนาะครับ หวานเป็นจั่งใด นะครับเห็นเพิ่นบอกว่า มันหวานมันฉ่ำนะครับ ก็เลยลองเอามากินเบิ่ง ว่ามันสิหวานฉ่ำคือเพิ่นว่าบ่ เคยกินตั้งแต่ บักนัดหน่วยใหญ่ๆบ้านเราเนาะครับเนาะ <laughs> หน่วยใหญ่ๆที่เพิ่นหั่นขายเป็นชิ้นชิ้นละยี่สิบบาทนะครับ อันนั้นกินดูอยู่แต่ว่าอันนี้บ่ได้กินเลยนี่ครับนะครับมื้อนี้ก็เลยเอามาลอง กินเบิ่งก็มาเบิ่งรสชาติมันว่ามันเป็นจั่งใดนะครับเพิ่นว่ามันหวานมันฉ่ำนะครับมันหวานฉ่ำๆนะครับอ่ะพี่น้องสุขุสุคนนะครับมากินนำกันนะครับสับปะรดภูแลหรือว่าหมากนัดภูแลนะครับเนาะ เราใจก็สิบ่หั่นเนาะครับเนาะก็สิกัดกินเลยเนาะคือสิบ่เป็นหยังดอกเนาะครับเนาะกัดกินเป็นลูกๆเลยเนาะ โอเคมาลองซิเบิ่งครับว่ามันสิหวานฉ่ำคือเพิ่นว่าบ่นะครับ บ่าวจะใส่ตู้เย็นไว้ก่อนนะครับเย็นๆหวานๆฉ่ำๆมาลองเบิ่งกันครับ อืม อืม หวานฉ่ำไม่ดีครับ เย็นหวานฉ่ำไม่ดี แซ่บๆครับ อืม หวานฉ่ำเป็นหวานดี มีหนามราคาแพง อืมมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกลูกนะครับถือมาหกลูก กินหวานๆฉ่ำๆก่อนนอน แป๊บเดียวมาแล้วครับ แล้วแกนมัน แกนมันกรอบ หวานดีพี่น้อง หวานฉ่ำไม่ดี มาเด้อสุขุสุขคน กินสับปะรดหวานฉ่ำ นะครับ มึงว่าหกมื้อนี่สิกินหมดป่ะครับ อันหวานจังสิคือสิหมดอยู่เนาะหกหน่วย หน่วยที่สอง ลูกที่สอง หมากนัดภูแล ลูกที่สาม หวานนี่ดีพี่น้อง เราใช้ประตัวด้วยหวานนี่ดี หวานครับ อืม หมดไปอีกลูกครับ ลูกที่สาม ต่อไปจะเป็นลูกที่สี่ลูกง่ายๆไปที่หลังนะครับนี่ ที่สี่ ลูกง่ายๆไปที่หลัง กินบุคือบานเมืองเขาเนาะเขาหั่นกิน อันนี้กินเป็นลูกเลย อืม แกนมันแข็งเลยนะครับ แกนมันกินไม่ได้มันแข็งเลย น้ำน้ำหวาน น้ำหวานมันหวานหวานโพด หวานคักนะครับเนาะ กินหกลูกกินไปแล้วสี่ลูกนะครับเนาะสำหรับ นัดภูแลหรือสับปะรดภูแลนะครับเนาะ เดี๋ยวสองลูกนี่เอาไปกินมื้อหลังนะครับเนาะ นะครับสำหรับคลิปนี้บ่าวใจกับพาสุขุสุขคนนะครับมากินบักนัดภูแลนะครับหรือว่าสับปะรดภูแลนะครับเนาะ นะครับบ่าวใจกินหมดไปสี่ลูกเนาะสี่ลูกเหลืออยู่สองลูกเอาไปกินมื้อหลังนะครับเนาะ นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก็เนาะพี่น้องเนาะนะครับจะฝากสุขุสุขคนนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวใจด้วยครับเด้อนะครับเป็นกำลังใจให้บ่าวใจนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ น้ำไหลน้ำย่อยเลยเห็นบ่ ที่หั่นกินดีๆกับบ่หั่นเนาะครับเนาะ กัดเป็นลูกๆเลยนะครับเนาะ หวานฉ่ำ โอ้ยสึกเลยครับเห็นบ่ อิ่มหลายจนสึก นะครับเนาะ หวานมัน เสร็จปากเนาะพี่น้องเนาะ